ติดปัญหาสามอย่างนี้กู้บ้านไม่ได้ครับ ถ้าเราติดปัญหานะครับอยู่ สามข้อนี้นะครับจะกู้ซื้อบ้านไม่ได้นะครับข้อแรกนะครับ รายได้ของลูกค้าไม่เพียงพอนะครับกับบ้านที่เราต้องการนะครับอยากยกตัวอย่างเช่นนะครับรายได้ของลูกค้านะครับเงินเดือนนะครับ สองหมื่น นะครับ แต่อยากจะได้บ้านราคาสองล้านห้านะครับอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะกู้ได้นะครับ วิธีแก้ในข้อนี้ก็คือนะครับลูกค้าจะต้องหานะครับรายได้เพิ่มขึ้นนั่นก็คืออาจจะมีคนกู้ร่วมครับนะครับหรือถ้าเป็นนะครับธุรกิจส่วนตัวหรือ อาชีพอิสระก็จะต้องนะครับเพิ่มงานนะครับเพื่อที่จะให้มันมีรายได้เข้ามานะครับแล้วก็ เดินบัญชีนะครับอย่างน้อยก็ต้องหกเดือนแล้วก็ค่อยไปยื่นกู้ใหม่ได้ครับเพื่อที่จะอัปเดตรายได้ของเราครับผมข้อที่สองนะครับก็คือนะครับลูกค้าเนี่ยนะครับมีภาระมีหนี้สินเดิมอยู่แล้วนะครับ มันเลยกลายว่าล้นนะครับ กับ รายได้ของเราถ้าบวกลบแล้วนะครับเราไม่สามารถที่จะผ่อนบ้านได้ธนาคารก็เลยไม่ได้นะครับปล่อยสินเชื่อให้กับเรานั่นเองครับวิธีแก้ข้อนี้ก็คือลูกค้าเป็นไงครับจะต้องนะครับนำเงินนะครับไปปิดหนี้นะครับบางส่วนหรือปิดหนี้ทั้งหมดนะครับตามที่ธนาคารแนะนำเพื่อที่จะเป็นครับให้นะครับภาระของเรามันลดลงก่อนนะครับเราถึงจะเป็นครับมีนะครับความสามารถในการกู้นะครับ มากขึ้นนะครับแล้วก็จะสามารถกู้ผ่านได้นั่นเองนะครับหาข้อที่สามก็คือลูกค้าติดนะครับแบ็คลิสต์นะครับหรือว่ามีคดีความทางการเงินนะครับแล้วเขาไปครับส่งประวัติไว้ในเครดิตบูโรครับอันนี้นะครับจะกู้ยากนะครับแต่ก็มีวิธีแก้ไขก็คือคุณจะต้องไปครับไปเคลียร์เรื่องนะครับหนี้สินปิดหนี้กับเจ้าหนี้กับสถาบันการเงิน ที่เราเคยเป็นหนี้ก่อนนะครับแล้วก็ไปครับขอนะครับใบเสร็จนะครับ แล้วก็ใบปิดหนี้นะครับเอามาแนบนะครับเพื่อที่จะยืนยันกับธนาคารว่าเราไปปิดหนี้ไปเคลียร์หนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต้องรอระยะเวลานะครับอยู่ประมาณหกถึงปีหนึ่งแล้วแต่นโยบายของธนาคารนั้นๆที่เรากู้ครับนะครับเพื่อที่จะ ให้โละประวัติของเราเป็นศูนย์นั่นเองครับผมนะครับถ้าเรานะครับรู้ว่าเราติดปัญหาทั้งสามข้อนี้แล้วก็เอาวิธีของผมไปแก้ไขคุณสามารถที่จะเป็นเจ้าของบ้านได้ครับ